สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนหัวแบ่งหอมแบ่งนะครับเด้อ เนี่ยพุ้นนะ หอมแบ่งนะ งามขนาดเลยพี่น้อง เนี่ยพุ้นนะ ต้นหอม ต้นหอมนะครับ หอมแบ่ง หอมแบ่ง สวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยพุ้นนะ พี่น้องเอ้ย พาชมสวนหอมแบ่งนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับเด้อ ชมบรรยากาศยามแลงเลยนะครับ สวยงามขนาดเลยพี่น้อง หอมนะ เนี่ย กำลังสิได้แตกกอนะครับ กำลังสิแตกกอ ทางพุ้นพอดกนำก็มีแล้วครับ เนี่ยครับ พาชมสวนหอมสวยๆ นะครับ วันนี้นี่ อันนี้ก็ปลูกใหม่นะครับ นี่ ปลูกใหม่ครับ บรรยากาศหอมแบ่ง เบิ่งแน่พุ้นนะ สุดลูกหูตา ครับผม บรรยากาศต้นหอมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม มาบรรยากาศนะพี่น้อง ชมบรรยากาศหอมนะครับ สวยๆ เลยนะ ให้ชมมันนะเนี่ย สวนมะเขือเทศครับ เดี๋ยวพาไปชมมะเขือเทศนำครับ นี่เป็นดกขนาดมะเขือเทศ ป๊าดติโต ชมบรรยากาศสวนนะครับ อันนี้ก็หอม อันนี้ก็ เป็นไงพี่น้องนะ หอมแบ่งนะ สวยงามมากเลยนะครับ ชมบรรยากาศหอมแบ่ง นี่เพิ่นปลูกนะพี่น้อง สวยงามขนาดเลยครับ เอาส่ำนี้แล้วพี่น้อง